พี่ปันใส่กระดุมให้น้องด้วยอ่ะ
อย่าเพิ่งแปลกใจนะ คดีนี้เอาจริงถ้าถ้าซารุไม่ได้ทำและซารุกลัว
ใส่ได้ไหมลูก
ไม่ได้หลงแป๊ะ
จริงๆเนี่ย คดีนี้มันมันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหมไอ้คนที่สั่งให้ซารุหั่นศพกับคนล่างเนี่ย
น้องแป๊ะเลย ปาตับ
ค่ะ
แสดงว่ามันมีอิทธิพลมาก
ปาตับ
เพราะบิ๊กโจ๊กบอกว่าคดีนี้โอลาฟเนี่ยเอาจริงมันเป็นแก๊ง
พี่ปันน้องเรียกลูก
ปาตับ
บิ๊กไบค์ซึ่งน่ากลัวที่สุดในโลกเลยเนี่ยนะ
พี่ปันน้องเรียกครับสิ
คุณผู้ชมเมื่อกี้พูดเรื่องตกปลาเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง
อะไรน้ำบุญ
ถามว่าไอ้เรื่องตกปลามันมายังไง นี่ตอนเก็บ DNA ซารุนะฮะ
อุ้ย
คุณผู้ชมครับตำรวจไปเจอข้อมูลที่น่าสะพรึงกว่านี้ว่า
ตาม
จริง ๆ เนี่ยถ้ามันไม่เอา
อ่ะน้องปุ้นหอมพี่ปัน
เอ้ยอ
ศพปลา
ยัง
ย่าตามอย่าตาม
ไปแช่ตู้เย็นเนี่ยนะฮะมันจะเอาศพไปโยนทะเลนะฮะ
เอ้ยอย่าตาม
อย่าทำจุ๊บพี่ปันแทนแล้ว
ถึงขนาดที่ว่าวันนี้ทีมข่าวช่อง 8 เราไปได้ภาพนิ่ง
อืม
ก็ได้มาเนี่ย
เป็นร้านตกปลา
โดนอะไรมาครับ
ที่
ทำได้มันหน่อย
เมื่อกี้ซารุกำลังพูดถึงเนี่ยแหละ
มันนมปัดไง
ใช่
มัน
ช่วยเปิด
โอ้
คัน
หลักฐานชิ้นนี้ขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูหน่อย
ใครกัดใครกัดน้องปุ้นเอาคืนให้ไหม
มันเป็นภาพที่กำลังจะบอกว่าตำรวจเขาไปเจอ
ยุงกัด
นี่เลย
ว่ามันเหมือนจะเตรียมออกทะเลแล้ว
ลาไปเฉย
โอ้
ก็เป็น
อันนี้
ขอบคุณ
ซารุ
มี
นะ
ที่ตกปลา
ขอบคุณนะกอดกันก่อนขอบคุณขอบคุณ
ซารุบอกกับช่องแปดเลยบอกว่าผมเนี่ยโดนมันเอาปืนจี้ใช่
ที่ทำทำได้เลย
แล้วมันชวนไปตรงเนี้ยเพราะมันกำลังจะออกทะเล
อื้อหื อ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราถามต่อ.
ยัด